รู้หรือไม่ สัตว์เลี้ยงแสนรักของเราอาจเป็นพาหะของโรคอันตรายที่ชื่อว่าแอนแทรกซ์ แอนแทรกซ์คือโรคติดเชื้อร้ายแรงที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อ Bacillus anthracis เชื้อนี้มีความพิเศษตรงที่มันสามารถสร้างสปอร์แข็งแรง ทนทาน อยู่ในดินได้เป็น 10 ปี เชื้อแอนแทรกซ์สามารถติดต่อสู่คนได้หลายทาง 1. สัมผัสสัตว์ป่วยหรือซากสัตว์ที่ติดเชื้อ 2. รับประทานเนื้อสัตว์ดิบหรือปรุงไม่สุก 3. สูดฝุ่นสปอร์เข้าสู่ปอด อาการของแอนแทรกซ์แบ่งออกได้ตามเส้นทางการติดเชื้อ 1. ทางผิวหนัง แผลตุ่มนูนแดง กลายเป็นแผลดำ necrotic lesion เจ็บปวดน้อย 2. ทางเดินอาหาร ปวดท้อง ท้องเสียรุนแรง อาเจียน 3. ทางการหายใจ ไข้สูง หายใจลำบาก เจ็บหน้าอก ซึ่งอันตรายถึงชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาเร็ว ป้องกันได้ด้วยวิธีไม่ง่าย 1. หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่ป่วยหรือตายผิดปกติ 2. เนื้อสัตว์ต้องปรุงให้สุกทั่วถึงก่อนรับประทาน แอนแทรกซ์เป็นโรคร้าย แต่ป้องกันได้ด้วยความรู้และการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี รู้จักโรค รู้ทันอันตราย ป้องกันได้ทุกคน